สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายกงก็จะพาเพื่อนๆมาดูพ่อครัว อาหารฝรั่ง พ่อครัวแขกนะคะ พ่อครัวจะทำ แตงดองค่ะ ยายกงก็กลัวพูดผิดพูดถูกเนาะ จะดองแตงหรือแตงดองนี่ก็ไม่รู้ว่าเอาแบบแตงดองกันแล้วกันนะคะ วันนี้พ่อครัวเขาจะทำแตงดองนะคะ อันนี้ผิวมันไม่สวยนะคะ ก็เลยลอกออกนิดนึง วันนี้เขาจะทำแตงดองไว้ออกบุฟเฟ่ ทำเยอะมาก และตอนนี้ก็จะเป็นการหั่นแตง ด้วยเครื่องนะคะ เครื่องปั่น เครื่องสารพัดปั่นเลยค่ะ แล้วก็เอามา นี่แตงด้วยนะคะ เป็นชิ้นๆค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นๆค่ะ เราทุ่นแรงได้เยอะเลยค่ะ ใช้เครื่องนี้สารพัดเลยค่ะ และนี่ก็เป็น แตงที่เราเข้าเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็จะบางประมาณนี้เลยค่ะ บางมาก ก็ชิ้นสวยด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวพ่อครัวเขาก็ จะ ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะทำเยอะค่ะ เพราะเราทำออกบุฟเฟ่นะคะ เราจะทำเยอะมาก และเพื่อนๆคนไหนที่จะทำกินเองนะคะ ก็ ลดแตงลดสูตรลง ก็ได้แล้วค่ะ ทำน้อยๆไว้กินเองก็ได้ รสชาติก็จะออกแบบเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวาน นี่ค่ะแตงที่เราจะทำนะคะ ทั้งหมดนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็จะยายกงก็มาช่วยเขาตวง น้ำตาลค่ะ น้ำตาล2นะคะ เราจะใช้กล่องสีดำนี่แหละค่ะตวง เครื่องตวงทุกอย่าง เราก็จะใช้กล่องสีดำนี่แหละค่ะ น้ำตาล2ค่ะ วันนี้ยายกงคิดตังค์ด้วยยายกงก็ต้องวิ่งเข้ามาด้วย ก็กลัวแขกกดกริ่งค่ะ ก็เลยรีบทำค่ะ 2อันนี้นะคะ เราจะใช้อันนี้ตวงค่ะ ตอนนี้พ่อครัวก็จะเริ่มตวง น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชู1ตวงให้เท่ากันเลยค่ะ หลังจากน้ำส้มสายชูเสร็จไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ พ่อครัวก็จะไปเอาน้ำเปล่าจากก๊อกนั่นแหละค่ะ เพราะน้ำเปล่าที่ประเทศสวีเดนกินได้เลยค่ะจากก๊อก 3ค่ะ น้ำเปล่า3 หลังจากครบแล้วพ่อครัวก็จะ ทำให้น้ำตาลละลายนะคะ รู้สึกว่าภาชนะที่ใส่นี่จะเล็กไปหน่อยนะเป็นยายก๋งจะใส่ให้มันใหญ่กว่านี้คือเราไม่ถนัดค่ะ เพราะว่าน้ำตาลมันจะละลายไม่หมดค่ะ ยายก๋งก็ ยืนรอก็กลัวลูกค้ามาเหมือนกันค่ะรีบเหมือนกัน นี่ค่ะเราใช้อันนี้ตวงนะคะก็จะตวงทุกอย่างเลยก็มี น้ำส้มสายชู1น้ำตาล2น้ำเปล่า3ค่ะแล้วก็เทเข้าไปในนี้นะคะ นี่เป็นการ ทำแตงดองแตงสดนะคะ ค่ะ น้ำตาลก็ยังไม่ละลายดีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายของเขาเองค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ สูตรแตงดอง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะไม่ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวพ่อครัวเขาก็จะ ไปหาอุปกรณ์มาถุงมือค่ะไปเอาถุงมือมาก็จะ มา คลุกเคล้าหน่อยค่ะ ตรงที่น้ำตาลยังไม่ละลายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณ FC ทุกทุกคนค่ะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมทุกทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำกินเองเพื่อนๆก็เอาแค่ลูกสองลูกก็ได้แตงบ้านเราอ่ะลูกเล็กๆค่ะ แล้วก็ ถ้าจะตวงน้ำตาลเราก็เอาอะไรเล็กๆอ่ะมาตวงค่ะอันนี้เขาทำไว้ออกบุฟเฟ่ต์เขาจะต้องทำเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นเขาถึงได้ตวงแบบเยอะมากแล้วก็ผ่าแตงเยอะมาก ปิดฝาเขียนวันที่ใส่ตู้เย็น พรุ่งนี้ก็เริ่มกินได้แล้วค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ